วันนี้ผมจะมาเล่น เกม Roblox กัน โอเค เดี๋ยวแป๊บนึง ทำไงวะเนี่ย โอเค มาเล่น King Legacy กัน ซึ่งเรามีผลแก๊สที่สามารถช่วยฟาร์มได้ ซึ่งค่า stat ผมก็ ประมาณนี้ คือไม่ได้เทพมากนะ รับ quest ความจริงผมก็ไม่ค่อยได้ใช้ดาบหรอก แต่อยากเปิดฮาคิไว้เผื่อฉุกเฉินเผื่อ skill แบบไม่โดน เผื่อ skill ว่าวแล้วมันยัง cooldown ไม่เสร็จ นี่ โอเคใส่ระเบิดไป ทำไงวะเนี่ย อย่าเข้ามา อย่าปวดอย่าเข้ามาไง สมน้ำหน้า เอายังไม่ตายงั้นเจอแก๊สโซน นี่แก๊สโซน มา เลเวลเพิ่ม รับ quest 1ทีทำ quest 1ทีเท่ากับ1เวล นั่นแหละ บางทีก็จะเพิ่มประมาณ2เวล ซึ่งเป็น เยอะมาก เยอะยังไงก็ไม่รู้ ไม่เยอะสักเท่าไหร่ แล้วก็ระเบิดของเรา ระเบิดต้องใช้ดีๆ เดี๋ยวว่าว ระเบิดว่าวบ่อย โอ้ ต้องใช้แก๊สโซนอีกแล้ว แก๊สโซน โคตรโกงอะ ผลแก๊สสึแก๊สสึใช่ปะวะ จำไม่ค่อยได้ ไม่ได้เล่นนานเลย รอ อุ้ย มาแล้ว มาแล้ว เอาปะล่ะ ตูม โอ้โห โคอะไรดี ไม่เอาโกโก้ นี่ ตายซะ นี่แน่ แฮ่ ฮาคิช่วยเราได้ ฮาคิโคตรแพงกว่าจะเก็บเงินได้เนาะ แพงมาก เราต้องเลเวล 1,500 ถึงจะไป ฟาร์มเกาะอื่นได้ ช่วงนี้ทำ TikTok เบื่อ เลยจะมาทำ YouTube อันนี้เป็นคลิปแรกของผมเลยที่มาทำ YouTube ไม่เคยทำเลย เอาจริงนะผมทำเล่นๆไม่ได้หวังเงินหรอก ทำเล่นๆเฉยๆนะ สนุกดี skill นี้ก็ดี เดี๋ยว ผมเล่นหลาย map เลยแหละ Roblox แต่วันนี้มาเล่น King Legacy ว่าอยากฟาร์ม ไม่ได้เล่น Roblox นานมาก โอเค ต่อไปลำแสงทอง แล้วตัวนี้กาก กากเนี่ย ยัง ไม่ค่อยเท่าไหร่ แต่ถ้าบอสตัวอื่นๆนี่มันจะเริ่มละ เริ่มโหดขึ้นละ ความจริงจะมาอัด Blox Fruits นั่นแหละแต่ Blox Fruits มันฟาร์มยากเลยเปลี่ยนมาเป็น King Legacy มันฟาร์มง่ายดี แป๊บเดียวฆ่าบอสได้แล้วเนี่ย ไม่เหมือน Blox Fruits โคตรยากมันเน้นความยากนะ Blox Fruits แต่ถ้าใครแบบเน้นสบายมาเล่น King Legacy แต่ถ้าใครชอบง่ายกับยากก็ทั้งสอง map เข้าไปได้ มัน ไอ้ skill ระเบิดเนี่ยมันโดน damage แค่2ทีใช่ไหม2 step โอเค นี่ไปเลย stat เนี่ยเราจะ stack เนี่ย เราจะอัพที่หลังนะ ไอ้พวกพลังเนี่ยรอให้มันเยอะๆเป็นร้อยก่อนแล้วเราจะอัพ นะ แต่ถ้ารู้สึกว่ากากก็ จะอัพเลย ไอ้สี ฟ้าแดงๆมันคือยังลบเหรอยังลบระเบิดเหรอ สงสัยนานแล้วมันคืออะไรอ้าตกตกตก โอ้ตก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  ช่วยด้วย โอเคทุกคนนี่เรามาใช้แก๊สโซนกัน นะ โอเคไปนี่ <laughs> โอเค เรามาฟาร์มต่อ ฟาร์มชิวๆไม่มีอะไรหรอก ฟาร์มชิวๆวันนี้เดี๋ยวเอาให้ถึงเลเวล 1450 ก่อนนะแล้วก็จะไปอัพ stat ด้วย นี่ มาดิครับ นี่ไป เลย เรา King Legacy เนี่ยเวลาจะทำพุ่งอะไรเราต้องระวัง พุ่งไกลโคตรดูนะดูนะ คุณนะ เนี่ยพุ่งแค่นี้ตกน้ำอ่ะ เยี่ยม พุ่งรัวซะด้วยดิ เนี่ยตูมโกโก้คัน ตุ้มตุ้มตุ้มเฮ้ยยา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 ขอโทษ โทษ เดี๋ยวจะทำบุญให้โอ้โห เปลี่ยนปืนไหมนี่ อะไรทำอะไรทำอะไรของขึ้นเหรอ อีก3เวล King Legacy เนี่ยเวลาเพิ่ม เพิ่มเวล1เวลเนี่ยจะได้แต้มเยอะเลยแต้ม4อันเลย ทำวัตถุได้ที่2ยึบ ปิ้ว ปิ้ว นี่นี่แน่ มาดิ นี่ฮ่าฮ่า เราจะฟาร์มอย่างรวด เร็วนะ ใครกรีดวะ ผมไม่ต้องสนใจให้ใครกรีดเด็กข้างบ้าน สงสัยเด็กมันไปไล่กวดหมาแน่ เด็กโหดว่ะ ต้องออกมาเล่นแต่เช้าแต่เด็กคนนี้ โอเค ถึงเป้าหมายเลเวลหนึ่ง เดี๋ยวพรุ่งนี้ผมจะมาฟาร์มให้ถึง 1,500 โอเค เดี๋ยวเรามาดูค่าแต้มของเราว่าจะอัพอะไร พลังป้องกันเน้นไว้ก่อน พลังป้องกัน พลังต่อสู้ด้วย จะได้เอาไว้กระโดด ดาบก็เหมือนกันใช้ฉุกเฉิน มันสำคัญทั้งหมดเลยแหละ นี่พลังผลไม้เราเป็นพัน ว่าอันนี้มันต้องใช้เยอะอยู่แล้ว ค่าพวกนี้เนี่ย บอสเกาะต่อไปอาจจะ โหดมาก จนเราสู้ไม่ได้ เราอยากได้ฮาคิให้มันเต็มตัว มันต้องทำยังไงวะ มีวะ แกเลย โอ้โหโคตรโหด แต่ยังกระโดดได้ครั้งเดียวเลย โอเคสำหรับวันนี้ขอ บ๊ายบาย